ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟอีกแล้วนะครับน้องๆโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืน เอ เค มังกรสกาชมพูแล้วก็ เอ็ม แปด ก็ยังมีนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องวันนี้พี่มีโค้ดแรๆมาแจกด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของลูกซองควงตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือจะแจกแบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆเราก็การแจกโค้ดก็เป็นเหมือนเดิมนะครับน้องๆก็คือสไตล์เดิมเลยนะครับเนาะก็ทำเป็นตัวจางๆหรือว่าทำเป็นตัวหนังสือใสๆไว้ในคลิปนั่นเองนะครับเนาะก็หากันดีๆหรือว่าดูกันดีๆแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดจากพี่นั่นเองนะครับน้องๆก็แจกในคลิปนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับน้องๆก็คือสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้บัตร Garena จากพี่หรือว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะก็คือพี่มีแจกนั่นเองนะครับน้องๆก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทแล้วก็ตัวละครเอล็อกอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแจกให้เลยละกันนะครับเนาะเอาเป็นวันพรุ่งนี้ละกันนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่ไม่ได้มาแจกโค้ดอย่างเดียวนะครับเนาะพี่จะมาสุ่มหมัดปาร์ตี้ให้ดูด้วยนะครับเนาะว่ากิจกรรมหมัดปาร์ตี้เข้ามาแบบไหนนะครับน้องๆเราก็สามารถสุ่มได้อย่างไรนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากรู้นะครับเนาะว่าหมัดปาร์ตี้นะครับสุ่มแบบไหนถึงจะได้ออกยากหรือออกง่ายหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยละกันนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะได้เข้ามาในเซิร์ฟอินโดแล้วนะครับเนาะสำหรับหมัดปาร์ตี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือหลายๆคนก็อยากรู้นะครับเนาะขอพี่มากันเยอะมากนั่นเองนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูเลยละกันนะครับเนาะกับหมัดปาร์ตี้นั่นเองนะครับน้องๆมาน้องๆก่อนที่จะไปเอาของหรือว่าเอาโค้ดจากพี่นะครับเนาะพี่ขอรายงานกิจกรรมสักแป๊บนึงก่อนละกันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับก็เป็นกิจกรรมหมัดปาร์ตี้ตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะกับการเปิดตัวก็เป็นแบบนี้เลยนะครับหมัดปาร์ตี้จะมีชุดตัวนี้เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆส่วนกิจกรรมนะครับหรือว่าหน้าตากิจกรรมนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนะครับเนาะพื้นหลังของมันนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของหมัดตัวนี้ด้วยก็เป็นหมัดปาร์ตี้นั่นเองนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ skin รถนะครับน้องๆเราก็ skin มาเซเต้ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะเราก็มี skin ชุดผู้หญิงตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆก็มีชุดผู้หญิงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะเราก็ที่แลเลยนะครับน้องๆมีชุดผู้ชายด้วยนะครับเนาะมันจะให้เราสะสมลูกแก้วนะครับน้องๆให้ครบห้าอันนั่นเองนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆพี่ได้มาลูกหนึ่งแล้วนะครับเนาะสำหรับลูกแก้วนั่นเองนะครับน้องๆมาครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่เก้าสิบเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆมาอีกเลยนะครับเนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับน้องๆโอ้โหก็น่าจะออกยากนะครับน้องๆกิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะประมาณสองหรือ สามพันนะครับก็น่าจะ ได้นะครับน้องๆเพราะว่าพี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีเพชรไม่เยอะนะครับน้องอย่าสุ่มกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไซส์เพชรเยอะมากนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะสุ่มแบบนี้เลยแล้วกันนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะได้มาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็น่าจะออกยากนะครับที่หลายๆคนดูมาก็น่าจะออกยากนะครับเนาะสำหรับพี่มาสุ่มวันนี้นะครับน้องๆก็คือออกยากเหมือนเดิมนะครับเนาะขนาดเซิร์ฟอินโดนะครับน้องๆยังออกยากแล้วนะครับเนาะถ้าเข้าไปในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็ไม่เหลือแน่นอนนะครับน้องๆก็คือออกยากเหมือนเดิมนะครับน้องๆเออนี่เลยนะครับน้องๆพี่ได้มาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับเนาะได้มาติดๆกันแบบนี้เลยนะครับน้องๆตอนนี้พี่ได้มาสามลูกแล้วนะครับน้องๆแต่ว่าเพชรพี่หมดแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะได้แค่ชุดผู้หญิงมานะครับน้องๆก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเติมเพชรอีกละกันแล้วก็มาสุ่มอีกละกันนะครับน้องๆเออเอาไว้ทีหลังละกันนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่มาบอกคร่าวๆให้ดูก่อนละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมหมัดปาร์ตี้นะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสุ่มหรือว่าอยากได้หมัดปาร์ตี้นะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาแบบนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับมีคนอยากได้กล่องตัวนี้หรือเปล่านะครับน้องๆก็เป็นซุดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นซุดพี่ตูนนะครับมีคนอยากได้หรือเปล่านะครับน้องๆถ้าอยากได้พี่จะแจกให้เลยนะครับเนาะกล่องตัวนี้นะครับพี่สามารถแจกให้ได้นะครับถ้าอยากได้คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยนะครับน้องๆเดี๋ยววันนี้พี่มาสุ่มให้ดูเลยละกันนะครับเนาะกับกล่องแบบนี้นะครับน้องๆก็คือได้จริงๆนะครับเนาะสามารถไปแลกซุดได้จริงๆนะครับน้องๆเออถ้าใครอยากได้ก็บอกได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแจกเป็นโค้ดให้ละกันนะครับเนาะสำหรับกล่องตัวนี้นะครับน้องๆพี่สามารถแจกให้ได้นั่นเองนะครับน้องๆในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะมีทั้งซุดมีทั้ง skin ปืนแล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่สุ่มไปเลยละกันนะครับสี่สิบกล่องได้เลยหรือเปล่านะครับน้องๆมามาดูกันนะครับโอ้โหได้เลยนะครับน้องๆได้อะไรโอ้โหเป็นกางเกงตัวนี้มานะครับน้องๆก็คือกางเกงตัวนี้นะครับเนาะพี่ก็มีอยู่แล้วด้วยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะได้ท่าทางนกตัวนี้มาด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ได้หมวกกันน็อกมาด้วยนะครับเนาะแล้วก็ได้โทเค็นนะครับมาเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะโทเค็นนะครับน้องๆสามารถไปแลก skin ปืนได้ไม่ใช่แลก skin ปืนนะครับน้องๆก็คือสามารถไปแลกชุดได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะพี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะสี่สิบกล่องออกเลยนะครับน้องๆโอ้โหได้ skin ปืนมาด้วยนะครับน้องๆก็เป็นลูกซองแปดนัดนะครับเนาะพี่ได้มาเกือบทั้งหมดเลยนะครับน้องๆแล้วก็พี่ยังนำโทเค็นนะครับเนาะไปสามารถแบบว่าแลกได้ด้วยนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็กล่องตัวนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยละกันนะครับเนาะสี่สิบกล่องนะครับน้องๆมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมในนี้นะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็มีโทเค็นตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆสี่สิบกล่องนะครับเนาะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูเลยละกันนะครับน้องๆว่าจะได้อะไรบ้างนะครับเนาะสุ่มทีเดียวเลยละกันนะครับน้องๆโอ้โหได้ทั้งชุดแล้วก็ได้ทั้ง skin ปืนนะครับน้องๆได้มาทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสี่สิบกล่องนะครับเนาะคุ้มขนาดนี้เลยนะครับน้องๆโอ้โหได้มาเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะได้มาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเรื่องชุดนั่นเองนะครับน้องๆเราก็กล่อง skin รถตัวนี้นะครับน้องๆพี่มีสามกล่องนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอสุ่มแล้วกันนะครับน้องๆก็คือแบบว่ามาดูกันนะครับเนาะว่าสามกล่องพี่จะได้ skin รถอะไรบ้างนะครับน้องๆมา ลองสุ่มเลยนะครับน้องๆโอ้โหไม่ได้นะครับเนาะเกลือนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่เราก็คุ้มแล้วนะครับน้องๆเพราะว่าเราได้ซุดมาเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆเราก็ส่วนการแลกนะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่ถ้าอยากได้นะครับสามารถคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการแจกเป็นโค้ดให้ละกันนะครับเนาะกับกล่องตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็โทเค็นที่เราได้มานะครับน้องๆก็ไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับเนาะเราสามารถมาแลกได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ทำตามที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กลับมาคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าซื้อเฟซได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่สุ่มแจกโค้ดละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่อย่าลืมนะครับน้องๆวันนี้ก็มีแจกโค้ดเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดจากพี่นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืน rare ๆนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับ skin ปืนวันนี้ที่พี่มาแจกนะครับหลายๆคนก็คงอยากได้แน่นอนนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอแลกของไปแป๊บนึงก่อนละกันนะครับน้องๆก็คือเราสามารถแลกได้แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องของนั่นเองนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นซุดหรือว่าหน้ากากหรือว่าอะไรนะครับน้องๆเราก็สามารถแลกได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นั่นเองนะครับน้องๆมาน้องๆกลับมาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟของเรานะครับน้องๆก็คือมีแจกเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ตัวละคร rare ๆนะครับน้องๆก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดเลยนะครับเนาะก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับน้องๆพี่ทำคลิปทีไรพี่เตือนทุกทีนะครับเนาะว่าวันที่สิบแปดนะครับจะมีการแจกตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับเนาะ skill ของมันนะครับน้องๆก็โกงมากๆเลยนะครับสำหรับเล่นโหมด สี่ วี สี่ หรือว่าเล่นทีมนั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่า skill ของมันนะครับสามารถซุปเพื่อนขึ้นมาเร็วนะครับเนาะแล้วก็เมื่อซุปขึ้นมานะครับจะมีเลือดเข้ามาด้วยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าเป็น skill ที่โกงมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสาย support นั่นเองนะครับเนาะชอบซุปเพื่อนนะครับน้องๆหรือว่าชอบซุปแฟนตัวเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะซุปขึ้นมาแล้วก็ยิงต่อได้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับหรือว่าตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill นะครับเนาะที่โกงมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ที่คิดว่าแบบนี้นะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับน้องๆก็สามารถรับได้ทุกคนนะครับเนาะก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับน้องๆก็สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะกับตัวละครฟรีๆแบบนี้นะครับน้องๆมาน้องๆเรามาแอบแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดลูกซองควงนะครับเนาะก็ตามที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือโค้ดลูกซองควงตัวนี้นะครับเนาะไม่ใช่โค้ดถาวรนะครับเนาะก็จะเป็นโค้ดเก้าสิบวันนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นตัวจางๆมาให้ตรงนี้ละกันนะครับเนาะตอนนี้พี่แอบแจกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าก็คลิปพี่ไปดูตอนท้ายอะไรอย่างนี้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือโค้ดนะครับก็เป็นโค้ดลูกซองสีเขียวตัวนี้นะครับน้องๆเก้าสิบวันนะครับเนาะไม่ได้ถาวรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดไปให้ตรงนี้ละกันนะครับน้องๆก็หากันดีๆนะครับเนาะพี่ทำเป็นตัวจางๆมากนะครับน้องๆสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะ นี่เลยนะครับน้องๆตอนนี้พี่ขึ้นโค้ดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่กันได้เลยนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะโค้ดนี้สามารถใส่ได้ทุกคนนะครับเนาะแต่มีสิทธิ์ได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เอาไปใส่กันได้ละกันนะครับน้องๆสำหรับเรื่องโค้ดพี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดจากพี่นะครับน้องๆวันนี้พี่ก็มาแจกแล้วนะครับเนาะก็ตามที่พี่ประกาศไปเลยนะครับเนาะว่า สิบเจ็ดนาฬิกาพี่จะมาแจกโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆพี่ก็มาตามสัญญาแล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาแจกโค้ดด้วยมารายงานกิจกรรมด้วยมาสุ่มบัตรปาร์ตี้ให้ดูด้วยนะครับเนาะแล้วก็มาสุ่มกล่องให้ดูด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็สามารถติชมกันได้นะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของจากพี่หรือว่าอยากได้อะไรก็บอกพี่ได้นะครับเนาะแล้วก็ส่วนการแจกบัตร Garena นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแจกวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องบัตร Garena นะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย